นี่ไอ้บ่าวเด้อ ไอ้บ่าว เดี๋ยววันนี้พาไปตัดต้นมันพี่น้องเอ้ยกำลังไถยกล่องอยู่ กำลังยกล่องอยู่นะ กำลังยกล่องอยู่นะพี่น้องแล้วก็นี่ตัดแล้วก็มาแช่น้ำดูกัน ตัดแล้วก็ทิ้งไว้พรุ่งนี้จะเสียบเริ่มเสียบแล้วพี่น้อง นี่ที่แช่ยานะมียา เนี่ยยาบำรุงรากเนี่ยนี่ครับเยอะแยะเลยนะครับ มีหลายยี่ห้อมากนะครับเพื่อ เร่งรากพี่น้องให้ติดเร็วๆนะครับ ตอนนี้เขาก็ยกยางยกล่องอยู่ หลาน ขับรถไถ ครับเดี๋ยวไอ้บ่าวก็จะมาฟันต้นมัน ฟันต้นมันเพื่อจะเอาไป ใส่น้ำยาพี่น้อง ครับนี่แหละครับพี่น้องชีวิตคนอีสานบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ซับลูกมัน ซับลูกมันพี่น้องเอ้ย เฮ้ยไปดูหลานเว้ยไปดูน้องน้ำเบิงแม่งมาแล้ว เลือกลำมันพี่น้องเลือกลำมันตัดเอา ลำมันงามพูดงามเลย
ไปโรงเรียนเลย
ไอ้กี้ถอยไปกี้ไปโดน ต้นมันก็มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย ต้นเท่านี้ ต้องเลือกเอาพี่น้องมันไม่มีพันธุ์มัน เศรษฐกิจก็แย่ทั้งเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจแย่ น้อยสำนักจะเอาพี่น้องมันมีลำมันพันธุ์บ่งาม พันธุ์ไม่งามเลย ไม่งามเอาทิ้งพี่น้อง ไม่งามเอาทิ้ง
แต่นอนมันแบบเมียอยู่ แต่ก็บอกว่าใช่ชุดทอมอย่างนี้เป็นเรา
ใกล้แล้วเดี๋ยวไป อีกชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงกันแล้ว
บ้านกันแล้วเหรอวะ
เริ่มปลูกเร็วจังวะ
พอดีเลยไหมล่ะคนรถที่เอาเลย
จ้างคนบ่
นะ
เขาจ้างคนบ่
ที่จะคอยนี่เรา
เอาจ้างไปเฮ็ดหยังกะ
เสียบมัน
มึงเงินเสียบ้านแต่ เสียผู้เดียวอ่ะ ปาโท
เอาบินยังไง
เก่งแต่ว่า นี่นะครับพี่น้องเอ้ยชีวิตที่ยึดของคนอีสานบ้านนอก ตื่นเช้ามานี่นะครับนี่แต่นี่เที่ยงแล้วครับพี่น้องเที่ยงกินข้าวแล้ว แต่เวลาเลยเที่ยงแล้วแต่ไอ้บ่าวไว้เฮ็ดเผื่อเวลาเขาทำข้าวเสร็จจะซื้อกับข้าวอยู่ ต้นมันก็งามงามงามหลายงามเขาดอกกระเดียต้นบักเอี้ยทองแขนพุ่น
แล้วก็ไปกดอย่างนั้นตามมัน
นี่มันงามเอาจริงเลย อันนี้พอใช้ได้เราก็เอาเพราะมันขาดแคลนต้นมัน แรงมันก็บ่ใหญ่บ่งามใส่ปุ๋ยสำใดก็บ่งามพี่น้อง งามงามนี่หลายอือ
เมืองเผาอยู่ทุกเข้าไปรถขารถมัน ไปยังไง
ใช่ได้
เนี่ย
ฮะ ไม่ต้องหมายเขาไล่ยิงก่อน <laughs> โย่บนโอเค มันเนี่ยนี่แหละ คือไม่ไหน คือยังก่อน
ที่น้ำเส้นมันโคลังมันนะ มันมีน้ำเส้นมันแซ่บ กินส้มตำมื้อเที่ยง จังหน่อยแดกอวยเลยพี่น้องแดกอวยต้องลบมองแล้วมัน
แม่นอย่างแม่นอย่าง
ต้นมันต้องเบิ้งน้ำพี่น้องว่ามันมี
เนี่ยไปเตรียมที่กันเด้อล่ะตัวคนหรอก
ยางบ่
เดี๋ยวหยัง
โอ
กินไปใส่
้
โอ้มันบ่งามเลยพี่น้องเห็นด้วยนี่
ไต
คักเนาะ
เน่า
คุณมูก็เลยเห็น
งามตายแน่นอน มันงามโพด นี่แหละทีมงานอุตสาหบ้านนาพี่น้อง ก็มีหลายคนอยู่ครับพี่น้อง ไอ้บ่าวก็เป็นส่วนหนึ่งของอีสานบ้านนาหรือบ่าวโคราชแหละ หรือว่าลุงสันเลย ลุงสันดีกว่าเนาะเพราะลุงสันแก่แล้วแหละ กินสนามทุ่งกับลุงสัน โอ้ยห่อนพี่น้องเอ้ยอย่าหาของกระป๋อมยังไงข้าวเที่ยง โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาแค่ของปากของคอก่อน ว่าเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ต้นมันใครก็ตัดเป็นมันบ่แม่นครับ คือต้นมันใครก็ตัดได้ครับแต่ว่า มันต้นของผมมันบ่งาม ต้นมันบ่มีพันธุ์มันบ่มี เขาก็ใส่มันพันธุ์มันพื้นฐานซื้อพี่น้องพันธุ์มันทั่วๆไปนะ อันนี้ปลูกแล้วก็ต้นเท่านี้ละหัวก็บ่โดนหรอกแต่ว่าพออยู่ได้ เลี้ยงชีวิตครอบครัวอยู่ได้ งามปวดเลย ไอ้ตูดกันพี่น้อง ตูดนะ มันจะมีหัวบ้าน มี ต้นเอิญต้นคืออยู่นักๆเอิญคืออยู่นักๆนี่ ลงทุนหลายหลายพี่น้องแต่ว่ามันค่อยบ่ได้มาคุ้มทุนมาได้หรอก โอเคนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิป ลืมกด Subscribe ลูกอีสานบ้านนาครับแล้วกด หรือว่ากดติดตามนะครับ อย่าลืมเชียร์ไอ้บ่าวหรือว่าลูกอีสานบ้านนาด้วยแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับเพราะมันจะมีหลากหลายทำไมคลิปของเราออกเร็วก็เราจะ พาชมวิถีชีวิตของคนบ้านนอกของคนอีสานบ้านเฮานะพี่น้องนะว่าเราอยู่อย่างไรหากินอย่างไรนะครับทำงานอย่างไรนะครับใครอ่านใครดูแล้วก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเราก็คือเผยแพร่ว่าเราชีวิตเราบ้านนอกเราอยู่ยังไงนะครับเพราะว่า เราดิ้นรนยังไงกินข้าวกินยังไงนะครับเราไม่จะอยู่ในอะไรทำนองนี้นะครับก็ขอบคุณครับที่ชมคลิปและอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามให้ลูกอีสานบ้านนาด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยว รถไถจอดนะครับเดี๋ยว มีหลายๆมีสองฝั่งครับปลูกแล้วปลูกก็ยังไม่ปลูกก็มีโอเคนะครับขอบคุณครับชมคลิปสวัสดีครับ